ตุนมากะพอยบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากะพอยพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีชาว Cabal ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Warrior นะครับทำไมเป็นอาชีพที่ตอนนี้คนไม่ค่อยนิยมกันมากสักเท่าไหร่ ก่อนอื่น status ของ Warrior เนี่ย Basic Status ของ Warrior เนี่ยจะลง Dex อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับ Int เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วที่เหลือมันจะเทเป็น Strength ซึ่งทีเนี้ยอ่า Strength ของ Warrior เนี่ยมันจะได้ทั้งค่าอึดนะครับ แล้วก็ได้ค่า Attack ส่วน Dex เนี่ยมันจะได้พวกค่าแม่นยำเนาะอ่าส่วน Int ก็คือไม่ส่งผลอะไรต่อวออยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยด้วยความที่ Dex มันน้อยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็น Dex มันน้อย ตัวละครตัวนี้เลยมีอัตราการตีโดนอะค่อนข้างน้อย ตอนนี้นะครับของแอดเนี่ยมีแดงอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับคุณจะเห็นได้ว่ามี Attack Rate อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ซึ่งมันเป็นมาจากที่แอดเรียนแม่น Eye of Mind เรียบร้อยนะครับอ่าเรียน Eye of Mind มาเรียบร้อยนะครับ เรียน Passive Skill อะไรครบหมดแล้วนะครับ ไม่ได้เรียนแค่แม่นเล็กเท่านั้นเองนะครับ Attack Rate อย่างแค่นี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Warrior นะครับ มันเก่งมากนะครับ อันนี้ขอพูดตรงๆก่อนว่า Warrior เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เก่งมาก แต่เงื่อนไขในการเล่นค่อนข้างยากนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปเรามาทำความเข้าใจสกิลของ Warrior ก่อนนะครับ สกิลของ Warrior เนี่ย ถ้าเป็นสกิลโจมตีจะเป็นพื้นฐานหมดเลยนะ มันไม่มีอะไรเข้าใจยากนะครับ ถ้าเป็นสกิลชุดใหญ่นะ คุณก็จะเรียงสกิลโจมตีขั้นใหญ่ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือสามารถเล่นได้แล้วนะครับ ส่วนทีเนี้ยใน sub skill เนี่ย Panic Cry นะครับ ท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่ดีที่สุดของ Warrior เลย เพราะว่ามันมี suppression ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คงอยู่ สี่ วิ แล้วตรงนี้มันเป็น debuff ครับ ความสามารถของ debuff ก็คือกดใช้ปุ๊บติดแน่นอน ติดแน่นอน เพราะฉะนั้นสกิลนี้จะไม่มีคำว่า miss ถ้าเกิดว่าเป็นสกิล suppression โดยทั่วไป อย่างเช่น Shield Charge นะครับ หรือว่า Shield Storm ของชิลเนี่ย มันจะคิดอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้ามัน miss เราจะไม่มีโอกาสติดสถานะเลย แต่สกิลนี้นะครับไม่มีคำว่า miss เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสาบเข้าไปปุ๊บ มันก็จะคิดทันทีว่าติด suppression ไหม ซึ่งโอกาสติดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันโหดมากนะครับ นี่คือสกิลที่ดีที่สุดของวอลและ Area สี่ ครับ ค่อนข้างกว้าง เป็น suppression หมู่นั่นเองนะ พูดง่ายๆคือเป็น suppression หมู่นั่นเอง แล้วก็ระยะไกลด้วยนะครับ ประมาณ สาม ช่องนะ แล้วก็พอสาบเสร็จปุ๊บนะครับ ลด resist critical rate ของอีกฝั่งเนี่ยหายไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่า ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งมีกัน rate ยี่สิบเอ็ดเปอร์นี่คือหายหมดเลยนะครับ เท่ากับกัน rate ไม่มีนะครับ แล้วก็ถ้าใส่ Effector เนี่ยความสามารถอันนี้จะแรงขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าสามารถลด status ได้เพิ่มอีกนะครับสำหรับ Panic Cry นะครับ อันนี้เป็น skill ที่ดีที่สุดของ Warrior แล้วนะครับ แล้วทีนี้ ปัญหาของ Warrior ไม่ได้อยู่ที่ skill นี้ แต่อยู่ที่ skill ที่เรียกว่า Bloody Spirit นะครับ Bloody Spirit นะครับ หรือหน้าแดงนะครับผม หน้าแดงของ Warrior เนี่ยบอกเลยว่าในบรรดาอาชีพที่มีหน้าแดงทั้งหมดนะ Bloody Spirit โกงที่สุดครับ นี่คือ base status ของ Bloody Spirit ครับ Bloody Spirit เนี่ยมี Attack อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ นะครับทุกคน มี Critical Damage อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เอาแค่นี้นะ ไม่ได้ใส่ Effector นะครับผม แค่นี้ ยังดูพื้นๆนะครับ แต่ว่าเรามาดูต่อนะครับ มันบอกว่าระยะเวลาเนี่ย ใช้ได้ หกสิบ วินาที หรือก็คือ หนึ่ง นาทีนั่นเองนะครับ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ ทุกคนเห็นอะไรไหม ถ้าคุณสามารถใช้ Bloody Spirit ได้เต็มประสิทธิภาพครับ มันจะติด cooldown จริงๆ แค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้น เท่ากับว่าอันนี้เป็น skill damage ใหญ่ที่ cooldown ไวมากนะครับ เดี๋ยวมันกด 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 เดี๋ยวมันกดนะ มันสามารถวนอย่างนี้ได้ แต่ข้อเสียของ Bloody Spirit ก็คือ Maximum Defense คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ อ่า def ของเราอะนะครับ เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้แปลให้ฟังแบบง่ายๆ พลังป้องกันของเราทั้งหมดเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่าคุณจะอึดเท่าไหร่ครับ จะเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันทีนะ หน้า def ของเราเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างบาง แล้ว เอ้ยพี่อย่างนี้กด buff ถึกเอาก็ได้นะครับ ใช่ครับ คุณกด buff ถึกเอาก็ได้ครับ ซึ่ง buff ถึกของ Warrior ครับ ที่เด่นๆเลยมีอยู่ด้วยกัน สอง skill คือหมีและ buff แรด นะครับ ซึ่งไอ้ buff แรดเนี่ย มันบอกว่าสามารถอ่า protect ได้ สามสิบ ครั้งนะครับ หลังจากที่มันหมดเนี่ยก็จะติดอ่าพวก พี วี อี อะไรพวกนี้นะครับ ที่แบบว่าช่วยทางด้านถึกนะครับ แต่บอกเลยว่าอยู่แค่ สิบสี่ วิ cooldown สาม นาทีนะครับ ซึ่งไอ้ protect สามสิบ ครั้งเนี่ยมันจะทำงานอย่างนี้ครับผม ครั้งแรกจะโดนเบาที่สุดนะครับ ครั้งต่อไปจะโดนแรงขึ้นเรื่อยๆจนครบ สามสิบ ครั้ง อ่า อันนี้คือวิธีการทำงานของ buff แรดซึ่งมัน ใช้ไม่ได้เวลาโดนลุมเพราะว่ามันจะหายไปเร็วมากครับ นี่คือปัญหาของ buff แรดส่วนทีนี้ ถ้าเกิดว่าสู้กับบอสมันไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าประเด็นคือ สิบสี่ วิไงทุกคน น้อยไปนะครับ น้อยมากเลย แล้วมันไม่ใช่ buff ที่ชัวร์ที่แบบว่าทำให้บอสตีเราไม่เข้าเลย มันก็ยังตีเข้านะ ถ้าเกิดว่า status base ของเรามันไม่ถึกมากเนาะ เพราะว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับค่าป้องกันของเราเหมือนกันนะครับ ไอ้พวกอ่า protection แบบนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับค่าป้องกันของเราเหมือนกัน มันไม่ได้เป็นแบบ อ่าเลือดเทียมไปเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบว่าเพิ่มพลังป้องกันเยอะๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบว่ามาหัก กับส่วนต่างที่ลดลงไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ buff เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ถึกอะไรมากขนาดนั้นนะสำหรับ buff แรดทีนี้พอเรามาดู buff หมี buff หมีบอกว่าเพิ่มเลือด สองพันห้าร้อย ครับตอนกด นะ แล้วก็เพิ่ม damage reduce แปดร้อย นะครับผม ถ้าไปช่วงต้นเกมเนี่ยบอสที่มันไม่ได้มี skill อะไรเยอะแยะเนี่ยคือ Buff นี้ถือว่าเป็น buff ที่กดแล้วบอสตีไม่เข้า แต่พอเป็นช่วงตั้งแต่ ง่ายๆนะเอาตั้งแต่เทมปัสขึ้นไปนะครับบอสเนี่ยจะมีสิ่งสิ่งที่เรียกว่า Spike Attack แทบทุกตัวนะครับ เวลามันขึ้น warning นะทุกคนสังเกตดูนะ คือ spike ของเทมปัสเนี่ยมันจะเป็นท่าปักดาบเนาะอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ Warrior ที่ไม่อึดจริงแล้วโดนปักดาบเทมเนี่ยตายนะครับต่อให้คุณกด buff หมีอยู่มันก็มีโอกาสตายอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือจุดอ่อนของ Warrior เช่นกันครับ แล้วทีนี้ อ่า skill ใหม่ที่ได้มาอีกนะครับก็คือ Frenzy นะครับผม Frenzy เนี่ยพูดง่ายๆเลยมันมัน มันคือหน้าแดงแหละทุกคนนะแต่ว่ามันแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นหน้าแดงที่แบบว่า อืมมีสองมีสองอัน ซึ่งความซึ่งความสามารถของมันเนี่ย ทำงานร่วมกันนะ อย่างเช่นคุณกด Frenzy หนึ่งครั้งเนี่ย Frenzy ครั้งแรกเนี่ยมันจะทำให้คุณตีมอนหมู่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าคุณกด Frenzy ย้ำอีกครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็น Frenzy Target Focus ซึ่งไอเนี้ยมันจะตีโดนเป้าหมายหนึ่งตัวนะครับ แต่มันจะตีแรงมากๆนะแต่ว่าคือมันก็ลดทำให้คุณแบบหลบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ลงไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Frenzy ปกติเนี่ยก็จะลดพวก damage reduce ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันลด reduction ทุกคน แล้วไอ้ buff หมีมันเพิ่ม reduction ทุกคน แล้วทีนี้มันเพิ่ม แปดร้อย ไง ไอ้ไอ้นี่ลด สองร้อยห้าสิบ พอกดปุ๊บคือ buff หมีจากที่จะถึกมากกว่านี้กลายกลายกลายเป็นว่ามันเพิ่ม reduce แค่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมมันเลยทำให้มีปัญหา คุณนึกออกไหมทีเนี้ยพอเราจะมาพึ่ง buff แมวนะครับไอ้ buff แมวเนี่ยมันบอกว่าเด้งเลือดสามร้อยทุกสองวิทุกสองวินะมันไม่ได้เด้งทุกวินะครับผมอ่ะกดปุ๊บเนี่ยคุณได้เลือดก่อน สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วทีเนี้ยทุกๆสองวิมันจะเด้งสามร้อยนะครับผมคือ Warrior เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบว่าเด้งเลือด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 ถ้ามันโดน one hit มันแพ้เลย แล้วส่วนใหญ่เนี่ย Warrior เนี่ยที่ไม่ได้ของเยอะมักจะโดน one hit ตายกันจาก spike attack ของบอสนะครับซึ่ง แน่นอนว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าพูดกันตรงๆมันถึกเป็นอันดับสองของเกมนะผมแต่พอไปเล่นจริงๆเนี่ยความอึดในการเอาตัวรอดเนี่ยมันแพ้ จี แอล นะผม จี แอล เนี่ยมี ท่าป้องกันโกงๆอย่าง buff สิบแปดไม่พอมันจะมี Rage Shield ด้วยซึ่ง Rage Shield เป็นโล่เทียม ด้วยความที่ จี แอล อ่ะถ้าเกิดว่ากดหน้าแดงและกด skill โจมตีใหม่ปุ๊บถ้าโดนแรงจริงกดสิบแปดคือจบ คุณได้ทำ damage แน่ๆและ Rage Shield ยังยื้อได้อีกนิดนึงเพราะว่า Rage Shield มันจะเป็นเลือดเทียมเลยนะครับในช่วงที่เลือดเทียมทำงานเนี่ยที่เป็นเลือดสีเขียวเนี่ยคุณดูดเลือดได้คุณปั๊มยาได้อันนี้มันจะทำให้คุณแบบเล่นง่ายขึ้นแต่ Warrior ไม่มี skill แบบนั้นนะครับผมมันไม่มี skill แบบนั้นทั้งๆที่ มันควรจะมี skill แบบนั้นอ่ะอันนี้แอดพูดตรงๆนะครับทีนี้ปัญหาที่ว่าไปคือความบางนะครับส่วนข้อดีอ่ะคุณได้อะไรมาก็คือคุณทำอาวุธถูกที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหมดถูกยังไงเพราะมันทำเล่มเดียวนี่แหละนะครับมันทำเล่มเดียวมาเลยทำถูกมากแล้วก็ Extreme อ่า ดี วาย นะครับ Warrior ใช้อยู่คนเดียวเป็นอาวุธสองมือนะครับ เป็นตัวเดียวที่ถืออาวุธสองมือในเกมนะครับมาใช้อยู่คนเดียวมันก็เลยถูกมากนะครับ เพราะว่าคนเล่นน้อยด้วย เพราะนั้นเนี่ยมันทำอาวุธถูกมากแต่ของอย่างอื่นทุกอย่างเนี่ยใช้เยอะมากนะครับ ถ้าคุณถือของพื้นๆเนี่ยบอกเลยว่าเล่นยากนะ ยิ่งตัวเกมมันอัปเดตเข้าไปมากเท่าไหร่ Warrior จะกลายเป็นตัวที่เล่นยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าบอสหลังๆอ่ะมันเอาง่ายๆอ่ะ Force Shield ตายอ่ะนะ Force Shield ตายได้นะครับทุกคน Force Shield ที่กดถึกอยู่สามารถตายได้ภายในการ spike ของบอสสองครั้งติดกันนะ ทุกคนคิดว่าไง ทุกคนคิดว่าอาชีพอื่นมันจะยืนอยู่ไหมนะครับ แต่อาชีพอื่นอ่ะมันอาจจะมี skill เอาตัวรอด ใน แบบเขาอย่างเช่น เรายกตัวอย่างตัวบางๆนะครับ อย่างเช่น Wizard แล้วกัน Wizard เนี่ยมี Spirit Shield ครับ ซึ่ง เป็นเลือดเทียม นะครับทุกคนและมี skill ใกล้เคียงกัน ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยคล้ายๆ buff แรดเลย แต่นะมันจะ เห็นหลายๆคนบอกว่ามันเป็นการหลบสมบูรณ์ไปเลยนะครับ คล้ายๆของ Blade แต่นับเป็นครั้งนั่นเองนะซึ่งมันหลบได้ ยี่สิบ ฮิตทุกคน และมันเป็นตัวที่แบบ ยืนไกลอะนะ มันก็เลยแบบเอาตัวรอดได้เยอะกว่า Warrior นั่นเองนะครับ Warrior เนี่ยเป็นตัวตีใกล้แต่ skill การเอาตัวรอดของมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันจะไป peak ก็ต่อเมื่อมันไปสู้กับคนที่ของพอๆกัน แล้วตีมันทีเดียวไม่ตายนะครับ เวลาคุณลง war เนี่ย ถ้าคุณ damage ไม่ได้แบบเวอร์แบบตีสองทีแตกนะครับ ตีสามทีตาย ตีสี่ทีตาย ถ้าเกิดว่าคุณหวดกับมันได้เรื่อยคุณรำคาญไปแน่นอนนะ เพราะว่ามันจะไม่ตายสักทีอะเพราะมันจะเด้งเด้งเลือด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 อยู่นั่นแหละนะครับ นี่คือ Warrior แล้วก็มี skill ปั่นป่วน teamfight นะครับ หรือว่ามีหรือว่าไว้แบบขัดแข้งขัดขาบอสแล้วก็ลดสถานะบอสได้ก็จะมีPanic Cry นะครับที่ค่อนข้างโหด แล้วก็มี skill buff เพื่อนนะครับอย่าง Arc of Shoot ที่เพิ่ม All Attack ร้อยสามสิบสองเลยนะ และ Amp สิบด้วยถือว่า buff แรงมาก ก็ก็คือเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนเก่งอะนะฮะซึ่งตัวเองอะมี damage ในตัวเยอะนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครชอบ damage อะ มันตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ เพราะหน้าแดงมันแรงมาก แล้วมันใช้ได้บ่อยนะครับ ส่วน Frenzy เองก็ จริง ๆ มันก็ cooldown ประมาณ skill โจมตีปกติของอาชีพอื่นนะครับแอดก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามัน cooldown นานอะไรเวลาตอนเล่นนะอ่าแต่ว่าไอ้หน้าแดงเนี่ยคือมันได้ใช้บ่อยจริง เพราะว่ามันติด cooldown จริงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ลงดันแบบลงดันสูงอะไรมากมายอ่ะคือ Warrior มันเป็นตัวที่น่าเล่นเลยหนึ่งตัว แต่ว่าพอคุณลงดันสูงๆอ่ะมันจะเริ่มเหนื่อยเพราะว่ามันจะเริ่มใช้ของที่เกณฑ์สูงขึ้นเรื่อยๆ ตามไปเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่ skill ของมันไม่ได้ถึกเองตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็เลยต้องใช้ของที่แบบช่วยดันเพดานความอึดของมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่า buff แรดเองก็เหมือนกัน buff แรดเองต้องพึ่งของตัวเองด้วยนะ ไม่อย่างนั้นอ่ะไอ้ที่มันลด damage ลงอ่ะมันมันแทบจะไม่ช่วยเลยนะประมาณนี้แล้วก็ อีก buff หนึ่งนะครับที่คิดว่าหลายๆอาชีพอยากได้นะก็คือ buff กันสถานะ นะครับไอเนี่ยมันกันสถานะทุกสถานะ นะครับผมยกเว้นสถานะประมาณพวกลด def ลด attack อะไรพวกนี้มันไม่กันนะแต่ว่าพวกล้ม suppression อะไรมันไม่รับเลยครับ Warrior เนี่ยบอกเลยว่าที่คุณรำคาญล้ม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 กันอะวอไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องการล้มแน่นอนนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ตีเพื่อล้มบ่อยมากนะครับเวลาคุณเจอในวอนะครับประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวจะเปิดคลิป ตอนแอตตีไทยแลนด์ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ แอดเนี่ยตีไทยแลนด์นะครับในแจเขียวนะครับกำลังจะขึ้นเก้า wave ซึ่งคุณก็รู้ว่าตัวเนี้ยแดงมัน แปดพันเจ็ดร้อย เว้ย แดงมัน แปดพันเจ็ดร้อย เว้ยและนี่คือ แดง แปดพันเจ็ดร้อย ฟ้า หนึ่งหมื่น ที่กำลังหวดไทยแลนด์เก้า wave ไม่ boost นะครับเดี๋ยวคุณดูไปให้จบนะครับว่าเป็นยังไงนะ อ่ะโอเคนะครับคุณก็จะเห็นแล้วว่าแอดแตกครับเวลาดิกเสียนะครับตีไม่ทันเวลาปัญหาของมันเนี่ย คุณสังเกตง่ายๆเลยมันตีบล็อกบ่อยมากนะครับมันตีบล็อกบ่อยมากพอมันตีบล็อกตีมิดบ่อยเนี่ยปัญหาก็คือดูดเลือดไม่ได้ครับเพราะว่าการที่มันไม่ขึ้น damage มันทำให้ตัวเองดูดเลือดไม่ได้เช่นกัน นะฮะ นี่แหละคือปัญหาที่ Warrior เจอครับคือปัญหาส่วนใหญ่ของของ Warrior ไม่ใช่มันไม่เก่งครับแค่มันเอาตัวรอดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับมันก็เลย ค่อนข้างเป็นอาชีพที่ อ่าถ้างบไม่ถึงมันมัน แอดไม่ค่อยแนะนำเล่นตัวนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าไปไปมาๆแล้วมันทำของเยอะเกินไปนะครับหรือ ถ้าเกิดว่าคุณมีปาร์ตี้นะมันจบนะเพราะว่าคุณไม่ใช่คนชนบอสนะครับอย่างที่พี่ท็อปเคยพูดนะครับผมถ้าเราไม่ใช่คนชนบอสเราไม่มีปัญหานั่นแหละนะครับ ลงดันปาร์ตี้นะครับถ้าคุณมีปาร์ตี้คุณคุณสามารถหาปาร์ตี้ลง dungeon ได้ตลอดเนี่ยหรือว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไปลงดันใหญ่คนเดียวนะครับแล้วก็ จะลงดันใหญ่ทีนึงก็ไปเป็นปาร์ตี้อย่างเงี้ยไปหาตี้เอา มันเล่นไหวนะครับผม Warrior เป็นตัวอย่างนี้แต่ถ้าใครจะมาสายโซโล่นะครับบอกเลยว่าอย่าเลยครับถือว่าผมขอร้องไม่อย่างนั้นคุณ จะรู้สึกกำหมัดกับมันนะเวลามาตีบล็อกนะครับผม อันนี้เป็นอาวุธขั้นฟ้าแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณใส่อาวุธซิกเนี่ย ยับ ก็โอเคครับก็เนาะไม่ได้ลงคลิปหลายวันอยู่นะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะช่วงนี้คือยุ่งกับงานมากๆครับทำไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาปั่นคลิปให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจแอดมากเลยครับใครอยากสนับสนุนแอดนะครับก็สมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะแล้วก็อ่าเดี๋ยว ถ้าสมาชิกมันเยอะเนี่ยมันจะมีการอัปเดตพวกสติ๊กเกอร์เวลาใช้ใน live stream ขึ้นมานะครับก็ใครมีสมาชิกก็สามารถกดใช้ สติ๊กเกอร์กันได้นะครับเดี๋ยวจะมีสติ๊กเกอร์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆใครจะเติมเกมก็ผมก็ไปเติมเกมได้เลยตุ่นมากับพอยนะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะโอเคครับผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน